It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you.
หาที่ไหนดีอะ นี่ไหมเย้ เจอแล้ว
อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน เช้านี้เราอยู่ที่ อุ๊ย เจอเด็กนอนอยู่หนึ่ง เขาลุกไปกันหมดแล้วคุณ ไม่ตื่นเหรอ ไปกินอาหารเช้ากัน อะไรคะ อาคีระรีสอร์ทที่อะไรให้น้องหมีตอบสิหลีเป๊ะค่ะ อ้าวอรุณสวัสดิ์ค่ะ ยังไม่ตื่นอรุณสวัสดิ์ค่ะ ว้าว วันนี้เมนูอะไรคะที่เล็งเอาไว้บ้าง ที่ห้องอาหารเช้าของเรา ฮะ เดี๋ยวไปดูซิว่าบรรยากาศข้างนอกเป็นไงบ้าง นี่เปิดประตูออกไปกระโดดน้ำได้เลยค่ะ แต่สระเขายังไม่เปิด เขาต้องเปิดอันนี้ก่อนใช่ปะ ฟองฟองเหรอคะลูก ก็จะเป็นที่นั่งอย่างนี้นะคะ นี่ แล้วก็เป็นสระน้ำของเรา ว้าว บรรยากาศตอนเช้าก็จะประมาณนี้นะคะ นายไปดูตรงนี้สิ แล้วก็ยาวไปแบบนี้เลย
แม่เราจะไปกินอาหารเช้าได้ไงอะฝนตกแรงขนาดนี้
เอาทำยังไงดีอะ
นั่นดิ
ตกแรงเลยนะเนี่ย
กางร่มไปไหม
ถ้างั้นเราต้องมีเกมให้เล่นระหว่างรอฝนตกซะแล้ว
เย้ ไปดูกันว่าเราจะเล่นอะไร
เกมที่แม่จะให้เล่นนะคะ ก็มีอยู่ว่าเกสชอบเล่นจับโปเกมอนใช่ไหมคะ แม่ก็เลยมีโปเกมอนมาซ่อนอยู่ในห้องนี้ 12 ลูก ตามที่ต่างๆให้เกสไปลองหาดู ต้องจับเวลาไหม
ไม่ต้อง
จับเวลานะ ภายในกี่นาที
5 นาที
5 นาทีนะ โอเค โอเค
แต่มีคำถามก่อนแม่ส่งไว้ตอนไหนนะ
<laughs> แม่ซ่อนไปตอนไหนไม่บอกค่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะ
โอเค เริ่มเลยนะ
เริ่มเลยเหรอ โอเค ลูกแรกจะเจอตรงไหนก่อน อ้าวอ้าวอ้าว
ไม่มีอ่ะ ก็ไม่มี อยู่ในยากันยุงหรือเปล่า เจอ
อ้ายลูกที่หนึ่ง ได้มาแล้วหนึ่งลูก เดี๋ยวค่อยมาเปิดดูกัน
โอเค
สีเขียว
ไม่มี อยู่ข้างนอกหรือเปล่า
ไม่อยู่ในห้องนี้แล้วค่ะ เออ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 ทำยังไงดี
อยู่ในตัวแม่หรือเปล่า
นี่หนึ่งลูกไง <laughs> เคยเล่นกันไหมคะเกมจับโปเกมอนอะ
อยู่ในซองนี้หรือเปล่า รู้แล้วอยู่ไหนกล่องทิชชู่แน่เลย ไม่มี เย้เจออีกลูกหนึ่งแล้ว
อุ้ย สีแดงมา
ก่อน เจอแล้ว
<laughs> เจออีกลูกหนึ่งแล้วแม่วางไว้ตรงนี้ก่อนนะ
มีอีกวะเนี่ย ค่ะลองอีกทีนะเจอแล้วเมื่อกี้มองไม่เห็นได้ยังไงเนี่ย
อ้าว ตลกอะ สี่แล้วนะครับ
ห้า
ตรงไหนตรงไหนดี
มีตั้ง 12 ตรงนี้ อึ๊บหนักจัง ไม่มี ไปดูในห้องน้ำกันบ้างเถอะทุกคน มันจะซ่อนที่ไหนได้บ้างเหรอเนี่ย
ตลกดีอะ
อ๋ออยู่ในลิ้นชักแน่เลย ที่เปิดตู้นี่มันท่อ
มีสองลูกอยู่ในห้องน้ำบอกให้
โอเค ซ่อนไว้ตรงไหนเนี่ยยากมากเลย
ยากมากเลยเหรอคะ
ใช่ หาที่ไหนดีอะ นี่ไหมเย้ เจอแล้ว
ได้อีกหนึ่งลูกแล้วมาดูตรงนี้กันบ้าง
แล้วที่ ตรงนี้ก็มีไหมี
ตรงนี้ม น่าจะสองสามลูกแล้วนะคะตรงเนี้ย
โอเคเพราะตรงนี้มีลิ้นชักเยอะมากเลยนะทุกคน
แหมแม่จะใส่ลิ้นชักตลอดเลยเหรอคะคุณ
ใช่ นี่หรือเปล่าไม่ใช่นี่มันปลั๊ก
อ้าวฟักหยิบทำไมคะ
เย้ เจอแล้วอยู่ในแก
เจออีกลูกหน้ึ่งมา
ว มีตรงนี้ประมาณ2 ลูกใช่ไหม
น่าจะสามลูกนะคะ
โอเค
อ้าวตู้เปิดได้ด้วย
อยู่ในเซฟหรือเปล่า
นี่มีตู้เซฟอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ยขอดูตู้เซฟหน่อยค่ะประตูมันเลื่อนไปได้นะเราเปิดตู้เซฟ
นี่เป็นแบบนี้อุ้ย
โอ้ยเจอจริง <laughs> อ้าวไปต่อ
อ่ะหมดแล้วใช่ไหม
หลังจากที่หาอยู่นานจะเจออีกไหมเนี่ย
อุ้ยเจอแล้ว
เอ้ย
แม่เอาไปซ่อนในปลอกหมอนได้ยังไงเนี่ย
มา เหลืออีกห้าลูกนะสี่ละ สามสองหนึ่งจะอยู่ตรงไหน
เขย่ามันออกมา ปุ๊บ แม่ทำหน้าเหมือนเราเดินข้ามไปแล้วอ่ะ อยู่ในโคมไฟเหรอ หรือว่าอะไรอ่ะ ลองดูที่หมอนอีกทีจี เจอแล้ว เหลือกี่ลูก
3ลูกค่ะ
โอเคมีอยู่ตรงไหนบ้างคะ3ลูกนี้ โอเคไม่เป็นไร เจอแล้ว
<laughs>
งั้นก็เหลืออีก2ลูก
ในห้องน้ำ1ลูกที่เตียง1ลูกบอกให้เลย
ไหนเนี่ย
เปิดดูเดี๋ยวก็เจอค่ะ ใบขนาดนี้เลยนะเนี่ย
เปิดอ่างไม่ได้ เปิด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  เปิด เปิด อยู่ในนี้ปะ นี่เปิดได้ไหมเนี่ย อ้าวนี่ไง
เย้ ลูกสุดท้ายอยู่ที่เตียงว่าบอกให้เลย แต่อันนี้น่าจะยากหน่อยนะ
เพราะมันอยู่ในปลอกหมอนใช่ไหม
ไม่ใช่
อ้าว <laughs> อยู่หมอนใครช่วยบอกหน่อย ไม่บอก
ไม่ใช่หมอน
อ้าวงั้นก็ผ้าห่ม <laughs> พ่อลุกหน่อยหนูจะหาโปเกมอน
<laughs> จะหาโปเกมอน
โอเคดีช่วยหนูด้วย นี่เหรอ ไหนอ่ะ อ๋อ เจอแล้ว
ลูกสุดท้ายของเราเย้
เย้
ไหนไปดูซิได้ทั้งหมดครบเปล่าหลังจากที่แกะอยู่สักพักหนึ่งค่ะก็จะได้ตัวแบบนี้มีตัวอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้คือ main character โปเกมอน
ว้าวก็จะได้ตัวแบบนี้อยู่ในไข่ใช่ไหมคะแล้วก็จะได้เป็น
ไข่ ลูกละสอง
อ๋อลูกหนึ่งมี2ตัวแล้วก็จะมีสติกเกอร์ด้วย
ตัว อีก 3อัน ในลูกนะคะ
ว้าวสติกเกอร์เยอะแยะเลยอ่ะเลยอ่ะ
มันคือโปเกมอน
อ๋อนี่ไงเจอแล้วโปเกมอน กลับด้านจ้ะไม่ใช่ตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ถ้าใครอยากเล่นนะลองไปซื้อกันมาดูนะไข่ก็มีหลายสีเลยอะค่ะเอามาเล่นกันได้เลย
โอเค ใช่มีเรียงแบบ ว้าว
ว้า ว
โอเคถ้าใครชอบก็ลองซื้อเล่นกันตามได้และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Grace.bubblegum ด้วยนะบ๊ายบาย